สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
EP นี้นำเสนอเหรียญหายากของอำเภอประทิวอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญพ่อจีดวัดถ้ำเขาพลูนะครับ รุ่น2เนื้อเงินนะครับ นับว่าเป็นการจัดสร้างเนื้อเงินรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อจีดนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ เดี๋ยวมาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อจีดนะครับ เนื้อเงินนะครับ จะมีคราบเขม่าของเงินเป็นดำๆนะครับ เนื่องจากมีอายุนะครับ เงินดำโบราณ เหรียญนี้ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างอะไรนะครับ นี่ผิวก็มีความเรียบตึงนะครับ นี่ดูตัวอักษรนะครับ คมๆชัดๆแบบนี้นะครับ นี่ ดูนะครับ ดูริ้วจีวรนะครับ ความสวยงามของริ้วจีวร แล้วก็ คมชัดลึกนะครับ นี่ริ้วจีวรนะครับ นี่ ดูกระหนกนะครับ กระหนกด้านข้างต้องมีความคมชัด นี่ ดูกระหนกขอบเหรียญเนี่ยนะครับ คมชัดลึกนะครับ นี่ตรงนี้มีเนื้อเกินนะครับ ในส่วนของเนื้อเงินนี่ก็เป็น บล็อกของรุ่น2นะครับ มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ เนื้อเกินกระหนก บางคนเรียกกระหนกติดนะครับ นี่ความคมชัดของกระหนกนะครับ นี่ดูตัวยันนะครับ เป็นแท่งๆ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นเนื้อเงินโบราณจะต้องมีเขม่าดำๆเนี่ยนะครับ นี่หูปลิ้นนะครับ หูปลิ้นห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับ นี่หูปลิ้นนะครับ นี่เป็นรอยเล็บจิกนะครับ รอยเล็บจิก เหรียญสุดยอดประสบการณ์ของอำเภอปะทิวนะครับ เมตตาแคล้วคลาดมหาอุดก็มีนะครับ มีครบทุกด้านนะครับ หลวงพ่อจีด เป็นพระที่ปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพของชาวบ้านอำเภอปะทิวและชาวบ้านจังหวัดชุมพรนะครับ ขนาดหลวงพ่อสงฆ์ยังเรียกว่า พ่อหลวงจีดเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เหรียญนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่เกียรติชุมพรเหมือนเดิมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของวงการพระเครื่องจังหวัดชุมพรนะครับ เหรียญนี้ สวยๆเล่นหากัน 100,000 ถึง 200,000 บาทเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ